วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงใหม่ สถาบันการอาชีวศึกษาภาคหนึ่ง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ สองสี่เก้า หมู่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตร การเดินทางใช้เส้นทางโรงพยาบาลสันป่าตอง และโรงเรียนสันป่าตองวิทยาคม วิทยาลัยตั้งอยู่ทางด้านซ้ายมือ ติดที่ดินอำเภอสันป่าตอง และปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ วิทยาลัยตั้งขึ้นเพื่อขยายการศึกษาทางด้านเกษตรกรรม ตามนโยบายของรัฐบาล โดยประกาศจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งปัจจุบันอยู่ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการวิทยาลัย และรองผู้อำนวยการทั้ง สี่ ฝ่าย โดยมีวิสัยทัศน์ที่จะพัฒนาให้เป็นสถานศึกษาที่ผลิตนักศึกษาให้มีคุณภาพได้มาตรฐานการอาชีวศึกษา เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน มีศักยภาพในการสร้างงาน สร้างรายได้ มีจิตสำนึกที่ดีต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ปรัชญาการศึกษาของวิทยาลัยคือ ทักษะเด่น เน้นคุณธรรม นำสังคม ก้าวหน้าเทคโนโลยี พันธกิจ หนึ่ง จัดการศึกษาระดับ ปวช และ ปวส ทั้งในระบบและนอกระบบ ที่มีคุณภาพตามมาตรฐานการอาชีวศึกษา สอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการ และตลาดแรงงาน สอง ส่งเสริมพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ด้านการเกษตรสำหรับประชาชน ที่หลากหลายสาขาวิชา สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน และการศึกษาตลอดชีวิต สาม สนับสนุนการวิจัยพัฒนา และถ่ายทอดเทคโนโลยี ด้านการเกษตร เพื่อสนับสนุนการประกอบอาชีพของชุมชน สี่ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ระเบียบวินัย และสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อสังคมสิ่งแวดล้อม เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ห้า ส่งเสริมและสนับสนุนในการอนุรักษ์วัฒนธรรม และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น เป้าหมายของสถานศึกษา หนึ่ง ผู้เรียนและประชาชนจะได้รับการศึกษาด้านการผลิตการเกษตร อุตสาหกรรมเกษตร ธุรกิจเกษตร ตามความต้องการอย่างทั่วถึง เท่าเทียม และต่อเนื่อง สอง ผู้เรียนและประชาชนมีความรู้ มีคุณภาพ มีคุณธรรมจริยธรรม ร่วมพัฒนาสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อม และอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข สาม สร้างความเข้มแข็งภาคการเกษตรแก่ชุมชน โดยการพัฒนาและให้บริการด้านวิชาชีพเกษตรกรรมแก่ประชาชน ด้านการจัดการศึกษา วิทยาลัยจัดการศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบ การจัดการศึกษาในระบบประกอบด้วย ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช โครงการปฏิรูปเกษตรเพื่อชีวิต เปิดโอกาสให้บุตรหลานเกษตรกรและบุคคลทั่วไป ที่สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นหรือเทียบเท่า เข้าศึกษาต่อโดยรับการยกเว้นค่าเล่าเรียน ตลอดหลักสูตร เป็นระยะเวลา สาม ปี พร้อมจัดให้มีที่พักที่อยู่อาศัย และอาหารฟรี สาม มื้อ รวมทั้งจัดทุน อุดหนุน ให้ทำโครงการการเกษตร เพื่อหารายได้ระหว่างเรียน เปิดสอนประเภทวิชาเกษตรกรรม สาขาเกษตรศาสตร์ จำนวน ห้า สาขาวิชาคือ สาขาพืชศาสตร์ จัดการเรียนการสอนด้านการวางแผนการผลิตพืช การเลือกใช้และบำรุงรักษาเครื่องมือและอุปกรณ์การเกษตร การเตรียมพื้นที่การปลูก รวมถึงการปฏิรูป ดูแลรักษา ให้น้ำในปุ๋ย และกำจัดศัตรูพืช และยังมีห้องเรียนพิเศษ ศูนย์ความชำนาญเฉพาะทาง เทคโนโลยีพืชไร้ดิน ตามโครงการสถานศึกษาตามรอยพระยุคลบาท สาขางานสัตวศาสตร์ จัดการเรียนการสอนด้านการวางแผน การผลิตอาหารสัตว์ การจัดการฟาร์มโรงเรือน และการเลี้ยงสัตว์ การสุขาภิบาล การใช้เครื่องมืออุปกรณ์ รวมถึงการผลิตและจำหน่าย สาขางานอุตสาหกรรมเกษตร จัดการเรียนการสอนด้านการวางแผนพัฒนาผลิตภัณฑ์ จากพืชและสัตว์เบื้องต้น การใช้เครื่องมืออุปกรณ์ และเทคโนโลยีในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ และบรรจุภัณฑ์ การคัดเลือกวัตถุดิบ การเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ และการจำหน่าย สาขางานช่างเกษตร จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับการใช้ การบำรุงรักษา และการซ่อมแซม รวมถึงการให้บริการเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างในฟาร์ม ไฟฟ้าในฟาร์ม ระบบชลประทานเพื่อการเกษตร ในระดับปวช ยังเปิดโอกาสให้ผู้จบการศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในพื้นที่ห่างไกลเข้าศึกษาต่อในโครงการอาชีวศึกษาเพื่อพัฒนาชนบท โดยจัดตั้งขึ้นเป็นศูนย์การเรียนรู้ในพื้นที่ห่างไกล ที่มีการเดินทางยากลำบาก ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส หลักสูตร สอง ปี ประเภทวิชาเกษตรกรรม สาขาวิชาพืชศาสตร์ แบ่งออกเป็น สาขางานพืชสวน และสาขางานพืชไร่ สาขาวิชาสัตวศาสตร์ แยกเป็น สาขางานการจัดการผลิตภัณฑ์ภาคปกติ และระบบทวิภาคี ร่วมกับบริษัทเบทาโก โดยเรียนในสถานศึกษา หนึ่ง ปี และฝึกประสบการณ์ในสถานประกอบการ หนึ่ง ปี สาขาวิชาช่างกลเกษตร สาขางานเครื่องจักรกลเกษตร ระบบทวิภาคี ร่วมกับบริษัทสยามคูโบต้าจำกัด โดยเรียนในสถานศึกษา หนึ่ง ปี และฝึกประสบการณ์ในสถานประกอบการ หนึ่ง ปี สาขาวิชาเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตร จัดการเรียนการสอน ระบบทวิภาคี มีทักษะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ มีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีการเกษตร สร้างนวัตกรรม และนำไปประยุกต์ใช้และพัฒนาเกษตรกรรม สาขาวิชาอุตสาหกรรมเกษตร จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับการวางแผนการผลิต และการบริการในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ การจัดการผลิตภัณฑ์ และการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากพืชและสัตว์ และสาขางานเกษตรศาสตร์ ภาคเสาร์อาทิตย์ สาขางานการประมง จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริมงานอาชีพประมง การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ รวมถึงหลักการและกระบวนการการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแบบครบวงจร เชิงธุรกิจ เพศวิชา การจัดการและบริการทางการเกษตรสาขาเทคโนโลยีการจัดการธุรกิจเกษตร จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ การใช้คอมพิวเตอร์ในการวิเคราะห์วางแผน การทำงานอย่างมีระบบ และประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์ในงานธุรกิจเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพ ระดับปริญญาตรี หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตพืช และสาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ จัดการเรียนการสอนระบบทวิภาคีเต็มหลักสูตร เรียนภาคทฤษฎีในสถานศึกษา วันเสาร์ วันอาทิตย์ และฝึกปฏิบัติในสถานประกอบการ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ นอกจากนี้ยังมีการจัดการศึกษานอกระบบ อาทิ วิชาชีพเกษตรกรรมระยะสั้น ฝึกอบรม ร้อยแปด อาชีพ และงานโครงการสนองนโยบายของรัฐบาล การจัดการเรียนการสอนในระบบทวิศึกษา ร่วมกับโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย และกิจกรรมที่สำคัญที่เป็นแนวทางในการพัฒนานักศึกษาให้มีคุณภาพ ทั้งด้านทักษะชีวิต ด้านวิชาการ ด้านการบริการสังคม และด้านส่งเสริมระบอบประชาธิปไตย ได้แก่ กิจกรรมองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี หรือ อกท โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงรับองค์การนี้ไว้ในพระราชูปถัมภ์เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ กิจกรรมของ อกท เป็นกิจกรรมที่บูรณาการ มุ่งเน้นกระบวนการเรียนรู้ ปลูกฝัง และเสริมสร้างความสามารถของผู้เรียน ซึ่งเป็นสมาชิกขององค์การทุกๆด้าน เพื่อให้เกิดทักษะในการประกอบอาชีพ พัฒนาบุคลิกภาพความเป็นผู้นำ นอกจากกิจกรรมการเรียนการสอนแล้ว สถานศึกษายังให้ความสำคัญในด้านการเกษตร ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยดำเนินโครงการแปลงสาธิตชีววิถี เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน การจัดการศึกษาในโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษากับต่างประเทศ เช่น จีน และไต้หวัน อีกทั้งให้นักเรียนนักศึกษา ได้ไปฝึกประสบการณ์ในต่างประเทศ เช่นเดนมาร์ก อิสราเอล นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักศึกษาได้มีโอกาสในการดูงานและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับต่างประเทศ เช่น เกาหลีใต้ จีน และไต้หวัน เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา ได้ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาได้แสดงผลงานในด้านต่างๆ เช่น สิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรม งานวิจัย และองค์ความรู้ใหม่ๆ ตลอดกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมหารายได้ระหว่างเรียน โครงการ Fit It Center โครงการอาชีวะร่วมด้วยช่วยกัน ส่งผลให้ผู้สำเร็จการศึกษา มีคุณลักษณะที่สอดคล้องกับตลาดแรงงาน วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงใหม่ มุ่งพัฒนาและผลิตอาชีวะ ฝีมือชน คนสร้างชาติ